ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องไข่เน่าค่ะวันนี้พี่อยู่ในเว็บซีโน่อีกแล้วนะคะกลับมาสุ่มไอดีวาโลให้ดูอีกแล้วนะเนี่ยค่ะโปรโมชั่นเขายังมีอยู่นะใครที่สุ่มครบ5ครั้งนะคะรับไอดีวาโลแลนไปเลยเนาะแต่ว่าใครที่เติมครบ300รับคูณ2แถมการันตีไอดีให้อีกด้วย ใครที่อยากได้ก็เข้ามาจัดกันไปดูได้เลยนะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยววันนี้เรามาทำการจัดไอดีกันดีกว่าเดี๋ยวโค้ดพี่จะใส่ไว้ให้ ทิ้งไว้ให้ในคอมเมนต์เลยเนาะเดี๋ยวพี่จะใส่โค้ดไว้ให้ในคอมเมนต์เพราะว่าพี่หาโค้ดให้ไม่ทันเนาะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยววันนี้เรามาจัดไอดีกันดีกว่าเพราะว่าพี่ได้ทำการเติมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่เลยเลื่อนลงข้างล่างเลยค่ะเลือกไอดีที่น้องๆต้องการเลยเดี๋ยววันนี้พี่จะจัดไอดีให้น้องๆดูนะขอดูก่อนไอดีตัวไหนดี อืม ไอดีตัวนี้แล้วกันเนี่ย ไอดีตัวนี้เน้น skin นะคะนี่แหละค่ะในงบ99นะ จัดกันเลยค่ะ โอเคค่ะพี่ทำการจัดไอดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูในไอดีกันดีกว่านะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างจะตึงหรือเปล่าไปลุ้นกันค่ะโอเคค่ะนี่นะคะจะเป็นไอดีที่พี่ได้มาจากในร้านเขาเลยนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยมี Vandal ค่ะ Phantom ค่ะแล้วก็แบบพวกกระจุกกระจิกนิดเล็กน้อยๆก็คือมีหมดเลยนะ skin ปืนถือว่าครบเลยนะคะแล้วก็มี Sheriff ค่ะมี Ghost ก็มีคลาสสิกก็มีนะคะใครที่อยากได้ไอดีก็เข้ามาจัดกันดูได้เวล201เลยนะดูดิแล้วก็นี่อะไรอะ OP ก็มีนะคะ นี่ก็คือ skin มีด เพราะว่า น้องๆเขาอยากแบบว่าอยากรู้ว่า skin มีดคือแบบเยอะหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะก็มีแค่อันเดียวนะคะ skin ตัวนี้เนาะเนี่ยค่ะมีมีดแค่อันเดียว ประมาณนี้เลยเนาะแต่ว่าใครที่อยากได้ไอดีก็เข้ามาจัดกันดูได้เลยนะเดี๋ยวพี่จะทิ้งพิกัดร้านไว้ให้ในคอมเมนต์ใครที่อยากได้ไอดีตัวไหนก็รีบเข้ามาจัดกันดูได้เลยนะเพราะว่าไอดีของเขาคือดูดิโคตรตึงอะมีของครบทุกอันเลยนะดูดิ ปืนเปินคือแบบเยอะมากใครที่อยากได้ก็รีบเข้ามาจัดโอเคค่ะพี่ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ